สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวที่แบบว่า โอ้โห น่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจสุดๆ เลยครับ เรื่องการแข่งขันแผนธุรกิจระดับนานาชาติ CP CUP สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งจบไปนี่เอง
ใช่ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกัน
ปรากฏว่าทีมจากจุฬาครับ คว้าแชมป์มาได้ สุดยอดจริง
โห เก่งมาก ๆ เลยค่ะ
ๆ วันนี้เราเลยจะมาเอ่อลงลึกเรื่องนี้กันหน่อยครับ ดูว่าการแข่งขันนี้มันคืออะไรทำไมมันถึงสำคัญ แล้วก็มีแง่มุมไหนที่น่าสนใจบ้าง จากข้อมูลที่เราได้มาทั้งข่าวทั้งบทสัมภาษณ์เลยนะครับ
ค่ะ ก็คืออยากทำความเข้าใจความสำเร็จครั้งนี้ แล้วก็เอ่อความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า action based learning ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การเรียนรู้จากการลงมือทำจริงนี่แหละ ที่การแข่งนี้เขาเน้นมาก
งั้นเริ่มที่ภาพรวมการแข่งก่อนเลยไหมคะ CP CUP สองพันยี่สิบสี่ Business Idea to Action จัดโดย CP เมื่อ ยี่สิบ กุมภาที่ผ่านมานี่เองที่สถาบันผู้นำปากช่องค่ะ
ๆ ครับผม
ที่น่าสนใจคือนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ขยายเป็นระดับนานาชาติ คือมีทั้งไทยทั้งจีน
อ๋อ ไม่ใช่แค่ในไทยแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วคนเขาร่วมนี่แบบเยอะมากนะคะ หกหมื่น กว่าคนจากเอ่อหมื่นแปดพัน กว่าทีม
โหหกหมื่นคน เยอะจริง ๆ ครับ ตัวเลขนี่แบบว่ามหาศาลเลย
สะท้อนเลยนะคะว่าคนรุ่นใหม่เขาสนใจเรื่องพวกนี้กันจริง
แล้วทีมที่ชนะที่บอกว่ามาจากจุฬาชื่อทีมอะไรนะครับ
ๆ ทีม CHIL GUY ค่ะ คว้า CP Cup Grand Prize Winner ไปเลย
ได้รางวัลอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท แล้วก็เอ่อได้สิทธิ์ไปดูงานที่จีนด้วยนะคะ
โอ้โห
แถมยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับ CP อีกต่างหาก
สุดยอดเลย อันนี้คือเปิดประตูสู่อนาคตจริง ๆ นะครับสำหรับน้อง ๆ ทีมนี้
จริง ๆ ค่ะ แล้วในงานนี้นะคะ ท่านประธานอาวุโส CP คุณธนินท์ เจียรวนนท์ท่านก็ได้ให้มุมมองที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลย ท่านจะเน้นเรื่องการปรับตัวในยุคเทคโนโลยี
ครับสำคัญมากยุคนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็การสนับสนุนคนรุ่นใหม่ผ่าน Action Based Learning เนี่ยแหละค่ะ คือท่านมองว่ามันเป็นการสร้างปัญญา
ปัญญา
ใช่ค่ะ ปัญญาที่เกิดจากการแก้ปัญหาจริง ซึ่งท่านบอกว่าสำคัญไม่แพ้ปริญญาในห้องเรียนเลย
อ๋อ ปัญญาคู่ปริญญา น่าคิดมากครับ คือประสบการณ์จริงมันให้บทเรียนที่ต่างออกไป
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเยาวชนสองประเทศด้วยนะคะ ไทยกับจีน
เข้าใจเลยครับ แล้วผู้บริหารท่านอื่นล่ะครับ มีมุมมองเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะ คุณพิมลรัตน์ ลีพัฒนาวิจิตรกูล ประธานผู้บริหารทักษะบุคคลของ CP ท่านก็มองสอดคล้องกันเลย บอกว่า CP CUP เนี่ย ก็คือเวทีที่สะท้อนความเชื่อมั่นในพลังของคนรุ่นใหม่จริงๆ
ครับผม
เป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้ลองสัมผัสโลกธุรกิจจริง ๆ เลย ได้พัฒนาทักษะสำคัญสำคัญ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็มีความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีม แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือการเปลี่ยนไอเดียดี ๆ เนี่ย ให้มันกลายเป็นแผนที่จับต้องได้จริง
ฟังดูแล้วไม่ใช่แค่แข่งกันเฉยๆ แต่เหมือนเป็นที่บ่มเพาะทักษะสำหรับอนาคตเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
และทางทีมผู้ชนะล่ะครับ ทีม CHILL GUY เขาเล่าประสบการณ์เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ตัวแทนทีมเขาคุณณัฐศินีบุญช่วยธนาสิทธิ์ เป็นนิสิตปีหนึ่งเองนะคะ จากสถาบันนวัตกรรมบูรณาการบูรณาการจุฬา
ปีหนึ่งเองเหรอครับ เก่งมาก
เก่งมากค่ะ เขาเล่าว่าแผนธุรกิจที่ชนะเนี่ย คือเขาเอาจุดแข็งของ ซี พี ที่เป็นเหมือนครัวของโลก
ครับ
เอามาบวกกับนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาโลจิสติกอาหารในรัสเซีย
โห รัสเซียเลยเหรอครับ ท้าทายนะนั่น
ใช่ค่ะ เพราะมีความท้าทายเรื่องสภาพอากาศ เขาก็คิดนอกกรอบกันมาก ๆ เลยสำหรับเด็กปีหนึ่ง
การเชื่อมโยงจุดแข็งองค์กรใหญ่กับนวัตกรรม แล้วก็แก้ปัญหาจริงแบบนี้ ชัดเลยนะครับ Action Based Learning ที่เราคุยกัน
ชัดเจนมากค่ะ
แล้วน้องเขารู้สึกยังไงกับประสบการณ์ที่ได้ลงมือทำไปกว่า สาม เดือนครับ
คุณณัฐศินีเขาเน้นเลยค่ะว่า ประสบการณ์จากการลงมือทำจริงนี่แหละสำคัญที่สุด มันมีคุณค่ามาก ๆสำหรับการเรียนต่อหรือการทำงานในอนาคต
อืม แน่นอนครับ
แล้วก็ได้สร้างเครือข่ายกับเพื่อน ๆ ต่างสถาบันด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอ่อการเรียนในห้องอย่างเดียวอาจจะให้ได้ไม่ครบนะคะ
น่าสนใจมากครับ ผมขอเสริมข้อมูลนิดนึงนะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบ คือการแข่ง CP Cup เนี่ย จริง ๆ เขาจัดมา เก้า ปีแล้วนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ปีแรก
แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นู่นเลย แต่ปีนี้เป็นครั้งแรกที่จัดระดับนานาชาติไทยจีน
ค่ะ
แล้วโจทย์ปีนี้ก็คือแผนธุรกิจ New S Curve
อธิบายหน่อยได้ไหมคะ New S Curve
ก็คือการหาแนวทางการเติบโตใหม่ ๆ ให้ธุรกิจครับ อาจจะเป็นธุรกิจใหม่ หรืออุตสาหกรรมใหม่ นอกเหนือจากธุรกิจเดิมๆที่ทำอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
รอบสุดท้ายเนี่ยมี สี่ ทีมเข้ารอบก็คือจุฬาทีมที่ชนะ แล้วก็มีจากอัสสัมชัญ แล้วก็อีก สอง ทีมรวมจากจีน
ค่ะ
เกณฑ์ตัดสินก็เข้มข้นเลย ทั้งเรื่องนวัตกรรม การวิเคราะห์ข้อมูล กลยุทธ์การตลาดอะไรพวกนี้
สรุปก็คือเป้าหมายหลักๆ ของงานนี้ก็เพื่อผลักดันเรื่อง Action Based Learning ให้มันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย
แล้วก็สร้างเครือข่ายเยาวชนนานาชาติด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สอดคล้องกับหลัก สาม ประโยชน์ของสิ่ง
ก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมจริง ๆ นะครับ ของนิสิตจุฬาทีม CHILL GUY แล้วก็เป็นบทพิสูจน์เลยว่าเวทีแบบนี้มันสำคัญมาก ที่จะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้โชว์ของ ได้แสดงศักยภาพ แล้วก็ได้เรียนรู้จริง ๆ จากการลงมือทำ
ค่ะ เห็นด้วยมาก ๆ ค่ะ
นี่คือเป็นแรงบันดาลใจสำคัญเลยนะครับ ทั้งสำหรับคนเรียนเองแล้วก็คนสอนด้วย
แน่นอนค่ะ สร้างแรงกระตุ้นได้ดีมาก ๆ เลย แล้วก็ก่อนจะจบกันไปนะคะ อยากจะชวนคิดต่อยอดไปอีกนิดนึงค่ะว่า นอกจากเวทีแข่งขันแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะมีแนวทางอื่นอีกไหมคะ ที่สถาบันการศึกษาหรือองค์กรต่างๆ จะส่งเสริมการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง หรือ action based learning แบบนี้ได้
อืม น่าคิดครับ
เพื่อจะปลดล็อกศักยภาพของคนรุ่นใหม่ให้เขาพร้อมรับมือกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ แบบนี้ได้ยังไงบ้าง